สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์ Kaewkao หนึ่งหกสองสี่ ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย แล้วก็ ดีใจนะคะ ที่ได้มีกัลยาณมิตรเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่อยๆ ก็ ก็อะไร ช่วงนี้นะคะ อาจที่จะไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ เพราะว่า ก็ยุ่งนะคะ เอาแหละทีนี้นะคะ วันนี้น่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ ในการที่เราจะมาทำคลิปรายเดือนกันนะคะ ของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นของชาววันจันทร์นะคะ ดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดวงส่งท้ายปี หกห้า นะคะ ในเดือนธันวาคม เรามาดูกันซิว่าชาววันพฤหัสนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สิ่งใดควรรู้ สิ่งใดควรระมัดระวังนะคะ ดูเป็นไกด์ไลน์ ดูเป็นบันเทิงก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ King of Swords นะคะ Six of Pentacles Seven of Pentacles โอ้ เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ มากับเก้าดาบ เป็น <laughs> เครียดกดดันในเรื่องของการเงินนะคะ การบริหารจัดการหรือแม้กระทั่งการรอ ปันผล ความคาดหวังจากการลงทุนหรือแม้กระทั่งว่า โชคลาภปาฏิหาริย์ในเรื่องของการเงินนะคะ ความช่วยเหลือก็ได้นะคะ อืม อาจจะมีสัญญาณของการที่จะได้รู้ความจริงในเรื่องของความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนรัก อาจจะเป็นคนรอบตัวคุณที่ toxic ใส่คุณ หรือแม้กระทั่งว่าคนที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณนะคะ คุณจะได้รับรู้ความจริงนะคะ บางคนนะคะ อาจจะได้เริ่ม สิ่งใหม่ๆนะคะ ในเดือนธันวาคม อาจที่จะเปลี่ยนงานก็ได้นะคะ มีโอกาสอย่างสูงนะ ถ้าใครจะเปลี่ยนงานก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวม ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะมีความกดดันหรือว่าการรอคอยในเรื่องของความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณ แล้วคุณก็กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะทำอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งมันก็เป็นภาวะของความกดดันเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องเด่นๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกไปนะคะ สามดาบคือการทรยศหักหลังโดนแทงข้างหลังนะคะ คุณจะได้รู้ความจริง มีโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับงานพวกศิลปะบันเทิง หรือแม้กระทั่งว่าการ เริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆก็ได้มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาก็ได้นะคะคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูกันทีละเรื่องนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะ พอดูการงานหน่อยนะคะการงานของคุณเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการได้เริ่มโปรเจกต์หรือแม้กระทั่งว่า เขาเรียกอะไรหนักส่งท้ายปีแต่มันไม่ได้หนักขนาดแบบว่า อืมไม่ไหวหรืออะไรอย่างนี้นะคืออาจจะมีเข้ามาพัวพันยุ่งวุ่นวายนะคะ The World ขึ้นมานะคะอาจจะได้จับงานหลายอย่างทำหลายสิ่งหลายอย่างมีหลายอย่างต้องจัดการในเรื่องของการงานตัวคุณเองจะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือแม้กระทั่งว่าแบบเหน็ดเหนื่อยนะคะเดือนนี้เป็นเดือนของการทุ่มเทแล้วก็การใช้ความคิดในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยใจมากกว่าเหนื่อยกายแหละเพราะว่ามันต้อง manage จัดการหลายๆอย่างนะคะอาจจะเกิดความขัดแย้งหรือแม้กระทั่งว่าสถานการณ์หรือผู้คนนะคะที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคุณสักเท่าไหร่ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็ อาจจะเป็นในช่วงของการเปลี่ยนด้วยแหละความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านถึงเวลาถึงเวลาที่แบบว่าจะต้องแบบไต่ step ไปอีก step นึงบางคนน่ะมีมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานคือการเริ่มต้นอาจจะเป็นการขยับขยายอ่าเขาไม่ใช่สิการเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะการได้รับงานการได้รับหน้าที่มอบหมายเพิ่มมากขึ้นซึ่งอาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะหรือตัวคุณเองยังยังรู้สึกใหม่ๆกับสถานการณ์นี้อยู่ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการจัดการสิ่งเหล่านี้ สักหน่อยนะคะอืมอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะสู้ๆนะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การงานการเงินนะคะการเงินของคุณเป็นอย่างไร The Wheel of Fortune ขึ้นมา การเงินนะคะเดือนนี้อาจจะหมดไปกับการเดินทางหรือแม้การหรือแม้กระทั่งปาร์ตี้เฉลิมฉลองนะคะอาจจะมีงานลาดงานหลวงให้คุณแบบได้ไปร่วมได้ไปแบบ โดยเฉพาะงานพิธีกรรมพิธีการนะคะงานแต่งก็ได้งานอะไรบลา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 นะคะที่เป็นแบบ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีก็ได้นะคะเดือนนี้อาจจะหมดเงินไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะซึ่ง ตัวคุณเองเนี่ยก็คือมันไม่ไม่ใช่ ตัวคุณเองเนี่ยก็ manage จัดการการเงินของคุณได้นะเท่าที่แก้วมองเห็นแต่ว่าคือคุณอาจจะไม่ได้ขัดสนอะไรสักเท่าไหร่คือพอมันออกไปมันก็มีเข้ามานะคะแต่ว่า ในตอนแรกที่มีเรื่องของหกเหรียญขึ้นมานะคะแล้วก็เจ็ดเหรียญ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะในเรื่องของความความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนไปก่อนนะคะหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะไม่ได้ตรงตามที่คุณคาดหวังแต่จะได้อยู่นะหรือแม้กระทั่งว่าเดือนนี้อาจจะมีใครมาขอความช่วยเหลือกับคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะซึ่ง ก็อืม แก้ว่ามันยังไงอะ ไม่ควรนะคะยังไม่ควรนะเพราะว่าการเงินนะคะคุณควรที่จะเก็บเงินหรือว่าเป็นช่วงเวลาของคนวันจันทร์เนี่ยท้ายปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้เงินไปกับหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะคะดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะในเรื่องของการยืมตังค์เนาะ หมายถึงว่าคนอื่นมาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร The Hermit ขึ้นมานะคะ ขอเข้ามาดูใกล้ๆหน่อย เก้าคทา The Lover นะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะในเรื่องของความรักนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณแบบเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานานหรือแม้กระทั่งว่าเข้าใจ กันและกันนะคะมันเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นแค่คนรักนะคะอาจจะมี ความเป็นเพื่อนความเป็นคนในครอบครัวที่แน่นแฟ้นผูกพันกันมากขึ้นนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างมีความสุขมากนะคะในเรื่องของความรักมีสิ่งที่คุณพึงพอใจนะคะจากคู่ของคุณหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะได้รับของขวัญอาจจะได้รับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบแฮปปี้นะคะแต่สิ่งหนึ่งให้ระวังนะคะความอ่อนไหวความคิดมากกังวลใจนะคะไม่ว่าจะตัวคุณเองหรือแม้กระทั่งคู่ของคุณอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนะคะแต่โดยภาพรวมนะแก้วมองว่าดีอยู่นะคะยังประคับประคองไม่ใช่ประคับประคองสิยังไปได้ดีอยู่ยังสถานการณ์ความรักของคนมีคู่ยังดีอยู่นะคะทีนี้นะคะเรามาดูของคนที่ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันหน่อยนะคะ สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเดือนนี้อาจจะมี choice มีตัวเลือกใหม่เข้ามานะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยอาจจะดิวกันมาได้คือนานแล้วแหละแก้วมองคืออาจจะมีการทุ่มเทหรือมีความคาดหวังในก่อนหน้านี้นะคะอืมแต่อาจจะมี choice มีตัวเลือกใหม่เข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าดีกว่าเดิมหรือแม้กระทั่งว่าการได้รับการ take action จากคนที่คุณดิวด้วยที่ดีกว่าเดิมนะคะขยับขึ้นมาคือมันจะมีสัญญาณในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อืมคือการรอคอยบางสิ่งบางอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะจบลงนะคะคุณจะได้คุณจะได้เจอกับสิ่งที่ใช่สิ่งที่ควรสิ่งที่เหมาะสมนะคะบางคนเนี่ยคำว่าเจอ choice มี choice มีทางเลือกเข้ามาเนี่ยในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่มันคนที่เป็น toxic คนที่ดีลกันมาแล้วแบบมันไม่ชัดเจนสักทีเนี่ยก็อาจจะจบลงได้และอาจจะได้ไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ที่รู้สึกว่าแบบคุณ happy มากกว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดก็คือว่าเดือนนี้เป็นเดือนของการรักตัวเองมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่คุณรู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแบบของตัวของคุณเองนะคะรู้สึกว่าตัวเองแบบ ถูกเติมเต็มได้โดยที่อาจจะไม่ต้องมีใครเข้ามาก็ได้นะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่แบบ คุณแฮปปี้กับการอยู่กับเพื่อนอยู่กับ มิตรสหายญาติสนิทครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นในเรื่องของเพื่อนมากกว่านะคะการไปเที่ยวไปเฉลิมฉลองการแบบ ออยู่กับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานหรือแม้กระทั่งแบบ อะไรก็ตามที่คุณได้ทุ่มเทไปนะคะคือโฟกัสในเรื่องของงานในเรื่องของสังคมสถานการณ์คนรอบข้างหรือแม้กระทั่งการรักตัวเองมากกว่าการที่คิดที่จะมีใครถามว่าจะมีเข้ามาไหมแกมองได้เลยว่าวันจันทร์เนี่ยยังไม่มีนะคะต้องรอไปก่อนหรือถ้าเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์แบบว่า อืม เข้ามาเพื่อที่จะให้เราเป็นตัวเลือกนะคะซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่มีใครอยากเป็นตัวเลือกนะคะทุกคนทุกคนอยากเลือกนะแต่ไม่มีใครอยากเป็นตัวเลือก เนาะใช่ไหม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะคะ มาดูในภาพรวมกันนะคะการเดินทางการได้รับการติดต่อสื่อสารกันอู้ว้าว สิบเหรียญนะคะการเงิน การเงินที่มีมาแล้วก็มีไปนะคะอืมสิ่งหนึ่งอะในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกไปแหละตัวคุณเองจะสามารถ manage หรือว่าจัดการในเรื่องของการเงินได้สิ่งที่คุณรอคอยความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอาจจะมาช้าหน่อยมาช้าแต่มาแน่นะคะแต่มันเหมือนกับว่ามาช่วยแบบให้คุณได้มีความอ่าเขาเรียกอะไรนะจัดการการเงินให้มันลงตัวได้ดีกว่าเดิมกว่าที่ผ่านมาแต่ถามว่ามันจะฟุ่มเฟือยได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ต้องจ่ายออกเยอะเหมือนกันในเรื่องของสถานการณ์การเงินนะคะอ่าโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางการไปพบปะผู้คนหรือแม้กระทั่งว่าการทำอะไรหลายๆสิ่งอะไรอย่างที่ต้องมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อ่าอันนี้ก็สำหรับคนวันจันทร์นะทีนี้เรามาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่พระพิฆเนศนะคะอยากที่จะสื่อสารอะไรกับชาววันจันทร์ในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีนะคะ การถูกตัดสิน อืมเดือนนี้นะคะว้าว prosperity ขึ้นมา อืมเดือนนี้นะคะถ้ามีโอกาสก็ทำบุญนะคะเผื่อแผ่เมตตาแก่ผู้อื่นนะคะสิ่งเหล่านี้จะเห็นผลได้ จะทำให้คุณได้รับผลตอบสนองกลับมาอย่างดีมากๆเลยนะคะเดือนนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องจากไปหรือแม้กระทั่งการตัดสินใจในการจบหรือการได้เริ่มใหม่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนรักเสมอไปนะคะคุณอาจจะตัดใครบางคนที่เป็น toxic ในชีวิตของคุณออกไปหรือแม้กระทั่งการได้เริ่มพบเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆความที่แบบวุ่นวายในเรื่องของผู้คนเนี่ยอาจจะจบลงนะคะหลังจากนี้ค่ะในเดือนธันวาคมเนี่ยแกมองว่าในช่วงปลายปีเนี่ยคุณจะมีความสุขกับการได้ท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งการได้รับในสิ่งตอบแทนที่คุณได้ลงทุนที่คุณได้ทุ่มเททำมาก่อนหน้านี้นะคะความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ความพึงพอใจในชีวิตที่เป็นอยู่คือความสุขทางใจจะเกิดขึ้นอย่างมากนะคะสำหรับชาววันจันทร์เนาะก็เอาเป็นว่าขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะโชคดีนะคะส่งท้ายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ